โอ้ นับไปเนี่ยมันจะไม่
ครับผมเริ่มแล้วนะครับ ผ้าม่านดัดโค้งครับรางผ้าม่านดัดโค้ง ตามรูปคานผ้าม่านคานหน้าต่างครับ
แจ๋ว
นี่
รูดปิดง่าย
รูดปิดง่ายครับ
สะดวกรื่น
ครับ
นี่
สามารถกั้นแอร์ได้ 100% ครับ
โอเคนะคะ ปิดเลยนะคะ
รูปเก็บครับ อย่าเพิ่งเก็บรูดอีกที <laughs> อีกทีครับ นางแบบเรากำลังรูดม่านนะครับ กั้นแอร์นะครับ โอเคครับ รูดเก็บได้เลยครับ โอเคครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยสวยงามครับ
กลับบ้านได้
หลังโค้งครับสวยงาม
กลับบ้านได้
กลับบ้านได้เท่านี้นะครับ